Red Anderson ครับผม
ครับ Red Anderson
ใช่ครับ อยู่ในตระกูลฟิโลใช่ครับ
เป็นฟิโลเนาะเป็นตระกูลฟิโล โอ้ก้านสวยนะขอดูก้านหน่อย
ตระกูลฟิโล ใช่ครับ
นี่คือด่าง โอ้ด่างสวยว่ะจริงๆไอ้ตรงนี้ก็สวยนะออกมันออกสีชมพูเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ออกสีชมพูเหมือนกันเนาะ
เขาก็จะมีเนี่ยครับ อย่างตรงนี้ก็จะมีสีชมพู สีขาวออกมา
มาถึงด่างออกมาข้างบนนี้เนาะ
ใช่ครับผม
ใบทรงเดียวกับพวกพิงค์แต่ว่าคนละสีคนละสี
ใช่ครับ คนละสีกันครับผม
ขออนุญาตจับกระถางหน่อย
ได้ครับผม ยินดีครับ
วันนี้คือรากก็มาดีหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับ
รากเดินมาแล้ว
รากเดินไปแล้วครับ
กับทรงกี่ก้านเอ่ย
โอ้โฮ
2 4 6 7 8 ประมาณนั้น
แต่ประมาณ
มาในราคา
3,500 บาทครับผม
3,500 Red Anderson ใช่ ไหม
Red Anderson นะครับ
อ๋อได้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามาจากช่อง บอกว่ามาจากช่องพี่เจนะครับ
<laughs>
เราจะมีของแถมให้ด้วยครับ
โอ้ยตายแล้วเอายังไงดี
<laughs>
สมนาไม่ไหวเนาะสมนาคุณไม่ไหว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อันนี้ฟิโล
พินนาคครับ พินนาคตัวธรรมดาครับ
พินนา อ๋อถ้าเกิดแบบเป็นใบใหม่มามันก็จะเป็นสีประมาณนี้เนาะสีออกนาคๆอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับผม เป็นสีนาคครับผม มันก็จะมีความสวย
แต่เป็นตัวไม่ได้ด่างใช่ไหมครับ
ไม่ได้ด่างนะครับ
ไม่ได้ด่างแต่ว่ารากเดินดี
ใช่
รากเดินดีจริง รากเดินดีจริง นี่ขนาดประมาณสักผมพี่ว่าประมาณสักเกือบฟุตเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใหญ่เหมือนกันแล้วเนี่ย มันไหลดีเนาะ <laughs> มันไหลดีเนาะ
ใช่ครับ แล้วใบใหม่ก็ขึ้นมา มันก็จะมีความสวย โดยเฉพาะแบบของเขาเองใช่
เนาะ ความใบใหม่เนาะ
ความใบใหม่
ความใบใหม่ของมันอ่ะเนี่ยเขาดูกอสวยรากสวย
ได้ครับ
ยังไงเอ่ยขายเปิดราคาไงครับเนี่ย
อันนี้ราคา 800 บาทครับ
800 บาทกับขนาด กลางๆเลยเนาะกลางๆ
กลางๆถ้าเทียบกัน
ใช่ใช่
เกือบ 1 ฝ่ามือ ประมาณ 1 ฝ่ามือได้ครับวันนี้ครับ
กับหนึ่งฝ่ามือใช่
มอนสเตล่า
มอนสเตอร่าตัวไหนอ่ะ
ชื่ออะไรนะ เอสเคลาโต
ภูฉลุยักษ์แต่ว่าใบใหญ่เหมือนกันนะ
<laughs> ผู้ฉลุยักษ์ใช่ครับ มาจากต้น
อันนี้นี่คือเป็นฟอร์มที่มีรู
มีรูตรงกลางใช่
หลายรูแล้วข้างใน
มีหลายรูแล้วครับผม
มีหลายรูสวยสวย
มีหลายรูแล้วครับ
สองต้น พี่ถือสักอันมา
ใช่ครับ
S กิลาโต
เอสเคลาโตพร้อมที่จะ
S กิลาโต
ไหลขึ้นต้นไม้ แล้วก็ยาวได้ผู้ฉลุยักษ์
เฮ้ยอันนี้แบบรากออกทะลุข้างล่างแล้วนะนี่ต้องสอนกระถางแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
<laughs> ต้องสอนกระถางแล้วนะ
เนี่ย
ใบใหญ่อยู่นะนี่กระถางละกี่ใบเออเนี่ย
กระถางละ ถ้าประมาณ 3 ใบ 4 ใบครับ อยู่ในราวๆนี้ แล้วก็ความใหญ่ก็จะเกินใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะครับ
ใบสวยนะใบสวยนะ
แล้วใบสามารถที่จะยาวได้ถึงแบบ
เนาะมันเหมือนกับเป็น
ถึง เป็นไม้สะสมอีกอย่างหนึ่งที่ควรจะต้องเก็บไว้
ใช่
ถ้าเกิดเป็นนักสะสมจริงๆนะครับผม
ครับ
แนะนำครับ เอสเกลาโตไม่ผิดหวังแน่นอน
สวยสวย
ในราคา 700 บาท
ผู้ฉลุยักษ์นี่เนาะถ้าเรียกง่ายๆเนาะผู้ฉลุยักษ์
ใช่ภูฉลุยักษ์ครับผม
เท่าไหร่นะเอาราคาอีกทีได้ไหม
700 บาทครับ
700 บาทกับต้นใหญ่ๆนะมีหลายต้นนะ
ใช่ครับผมมีหลายต้น
ลองทักมาถามกันก่อนเนาะ
มาเลือกได้เลยครับ
ถ้าเกิดใครมาหน้าร้านก็จะเห็นของเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ครับผม
แต่นี้ก็ประมาณกลางๆเนาะ
ประมาณกลางๆครับ
กลางๆ แล้วก้านก็จะลายแบบนี้เลย อืม อืม เออ
คือผมจะเก็บไม้แค่ที่มีฟอร์มที่ใกล้เคียงกัน
นี่คือแข็งแรงไม่ต้องค้ำอะไรเลยนะ ไม่ต้องค้ำอะไรเลยอ่ะชะลูดสวย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆไอ้กระเบนนี่มันใหญ่ได้กว่านี้อีกนะ
ใหญ่ได้กว่านี้อีกครับ
เนาะแต่นี่คือ ใบประมาณสักครึ่งฝ่ามือเนาะครึ่งฝ่ามือ
ครึ่งฝ่ามือได้ครับแล้วความสูงประมาณศอกนึงโดยประมาณ
อืม เออที่พี่ถ่ายมุมเนี้ยพี่เห็นหลังใบมันสวยดีว่ะ
คือศอกหนึ่ง ครับ
อุ้ยหลังใบแม่งสวยว่ะเออจริง
เขาจะมีลายเฉพาะตัวของเขาเป็นไม้เขียวที่
อืม
น่าสะสม
แต่ก้านอ่ะก้านมันสวย
ใช่ครับ
เอ๊ะอันนี้เปิดยังไงครับเนี่ยตัวเนี้ย สามก้านเนาะ
สามก้านครับผม
กี่บาทจ๊ะ
ตัวนี้อยู่ที่700 บาทครับผม
700 บาทโอ้ราคาก็ไม่แรงเนาะ ตระกูลไหนนะ
มอนสเตล่าครับ
มอน ส่วนใหญ่เป็นไอ้ฉลูก็คือเป็นมอนเนาะ
ใช่ครับ
แต่เป็นแบบว่าเป็นโอ้ชอบพี่ชอบก้ามตรงนี้ว่ะ
ใช่ครับ
ชอบก้ามของมัน
มันจะมีลายที่ค่อนข้างจะชัดกว่าตัวอื่น
อืมอันอื่นจะเป็นแบบใบเรียบๆมา
เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าเหมือนกันซะทีเดียว
แต่นี่คือคนคนละตัวถูกไหม
ใช่ครับผมเป็นลูกพี่ลูกน้องกันดีกว่าในตระกูลกัน
อันนี้มอนสเตอราโอบิกัว
ใช่ครับตัวนี้1,800 บาทครับ
มอนสเตอราโอบิกัวอ๋อแล้วก็มีอันนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
มีใบอ๋อมี
มีใบใหม่มาแล้วเตรียมเกาะ
เออ
รากอากาศขึ้นแล้วครับ
อืม รากก็เดินดีรากเดินดีจริง
ใช่ครับ
มอนสเตอราโอบิกัวสวยนะพี่ว่าแบบ
โคลัมเบียครับเป็นพันธุ์โคลัมเบีย
อ๋อต่อท้ายไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ฝากร้านหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ร้านคุณชายตื่นสายนะคะ
ร้านคุณชายตื่นสายนะครับอยู่ที่
พร้อมเพรียงกัน <laughs> เข้ามาเลยมา อยู่ตรง
จตุจักรครับโครงการ 15
โครงการ
หลังตึก
ซอย 10
หลังตึกมิทีค่ะ
ตึกมิทีครับ
หลังตึกมิทีมากี่วันครับเนี่ยร้านเนี้ย
ค่ะโครงการ15ซอย10ค่ะ
โครงการ15ซอย10 3วันมากี่วันจ๊ะ
มาวันอังคารครับทุกวันอังคารครับ
มาวันอังคารค่ะ
มาทุกวันอาคารแล้วก็
ผม แต่พวกเราจะมาสายนิดนึงนะครับเพราะเราชอบตื่นสาย
เพราะว่า ผู้ชายตื่นสาย
<laughs>
ก็ถ้าเกิดวันอื่นถ้าไม่เจอก็ทักไปที่เพจได้
ใช่ค่ะทักได้เพจมาได้เลยค่ะ
ได้ครับผม
ขอดูรูปขอคือจริงๆจะลงรูปในเพจเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับผมนี่เลยครับ
ได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากมาที่หน้าร้านก็จะเห็นของดีกว่า
ใช่
ใช่ครับ
มาเลือกได้เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
โครงการ15ซอย10
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับ
ะ
ับ